จะเป็นค่าจอดรถนะคะ ก็จะเป็นราคาคิดเริ่มต้น ราคา ตอนนี้เราก็กำลังจะมาถึงลานจอดรถ ระยะยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันก่อน ไปทางไหน เดี๋ยวเราจะจอดลานจอดรถระยะยาวโซน เอ ค่ะ ครั้งนี้มาจอดรถ ครั้งแรกเลยนะคะที่นี่ ดูป้ายที่เขียนว่าลานจอดรถระยะยาวโซน เอ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย ไม่มีค่ะ ที่ขึ้นรถเมล์รถบัสต้องขึ้นตรงไหนอะคะ ตรงอ๋อค่ะ อันนี้จะเป็น บรรยากาศนะคะที่ลานจอดรถ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ลานจอดรถว่างเยอะนะ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสุวรรณภูมิ ก็เป็นของสุวรรณภูมิ แต่ก็เราสามารถเลือกที่จอดรถได้เลยดูว่า โล่งว่างแค่ไหน จะได้ไม่ต้องไปจอด เสียค่าจอดแพงๆนะคะ ตรงนี้จอดได้เลย จะพยายามหาที่จอดที่ใกล้ที่สุดนะคะ ดูโห มีลานจอดรถอย่างดี ข้างหน้านี้จะเป็นที่ที่เราจะรอรถบัสนะคะ รถ shuttle bus จะมาทุก จะมา อ่ารถจะมาทุก สิบห้า นาทีค่ะ ดูเราจอดตรงนี้แล้วก็ ขึ้นรถได้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ จอด ในร่มเลย ไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝน ที่จอดรถเขาดีมากเลยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศของลานจอดรถนะคะ มีที่จอด กว้างแล้วก็เยอะมาก โอ้ยรถบัสเห็นรถสีแดงไหมคะ จอดโอ้อยู่ใกล้กับที่มารอ shuttle bus เลยนะคะ มีตรงนี้ก็มี วินแท็กซี่ด้วย นั่งรอกันนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวแบบป่าน Channel นะคะ วันนี้มาทำรีวิวลานจอดรถสุวรรณภูมิแบบระยะยาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถโซน A ถือว่าเป็นลานจอดรถที่ดีนะคะ มีแสงสว่างครบเลย แล้วก็มีหลังคาแบบกันแดดกันฝนได้เลย จอดที่ของสุวรรณภูมินี่หาง่ายนะคะ ในแผนที่ใน Google Map ก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะ เป็น Long Term Parking หรือว่าลานจอดรถระยะยาวสุวรรณภูมินะคะ เป็นรถ shuttle bus นะคะ วันนี้ อยู่คนเดียวเลย เที่ยวไม่นะคะ จะเป็นลานจอดนะคะ แล้วก็จะ จอดตรงประตูสาม เราต้องเดินข้าม ชมวิดีโอกันเสร็จแล้วชอบวิดีโอก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่ช่องเที่ยวแบบป่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ